ช่วงที่แล้วนะคะ เราก็ได้พูดคุยกันไปถึงปัญหาผิวหน้าต่างๆ และก็ได้รู้จักกับสารที่เรียกว่า Voluma กัน Voluma เนี่ยค่ะพี่หมอก้อยอยากทราบเหลือเกินว่าถ้าสมมติว่าเราอุ้ยอยากจะฉีดจังเลย เราจะต้องเตรียมตัวหรือว่ามีข้อห้ามไหมคะในสำหรับบางคนนะคะ
จริงข้อข้อห้ามก็คือมันเป็นเข็มนะคะมีมีการแทงเข้าไปฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดผู้ป่วยมีแผลเอ่อหายช้าหรือไม่ก็คืออาจจะมีป่วยอยู่อะไรเงี้ยหรือว่ามีโรคโรคเลือดที่หยุดหยุดยากเนี่ยก็ก็แนะนำว่าอาจจะต้องเลี่ยงหรือไม่ก็กำลังตั้งครรภ์อยู่นี่ก็อาจจะต้องเลี่ยง
ค่ะ อืมแต่ว่าการเตรียมตัวล่ะคะ
เอ่อพักผ่อนเยอะๆพอค่ะ
อืมค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วผลที่ได้หลังจากทำ Voluma Lifting จากประสบการณ์ที่พี่หมอก้อยทำอะค่ะ
เห็นผลทันทีเป็นตัวที่ทำเยอะที่สุดแล้วคนไข้เกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยชอบมากไม่ไม่ไม่มีคนบ่นและเห็นผลทันทันทีด้วย
อืม อื ม ก็คือความน่ารักของเขาก็คือเขาเห็นผลทันทีใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วต้องบอกว่าใครบ้างที่เนี่ยคนนี้เหมาะที่จะทำ Voluma Lifting หรือคนนี้อย่าเพิ่งทำเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเอ่อโดยปกติเนี่ยคนคนส่วนส่วนใหญ่ในโลกนี้เนี่ยเอ่อมีรูปหน้าที่ไม่ไม่สมไม่สมบูรณ์อยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยตัววอลูมาเนี่ยนอกจากจะลดริ้วรอยที่คลอยแล้วเนี่ยมันยังสามารถแก้รูปหน้าไม่สวยได้
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยถามว่าโดยปกติถ้าคนไข้ไม่ได้ไปทำสารศัลยกรรมพลาสติกมาจนหน้าเป๊ะเลยเนี่ยทุกคนทำได้แน่นอน
อ๋อโอเคค่ะแล้วระยะเวลาในการคงอยู่ของ Voluma Lifting อะคะ
อยู่ได้ถึงสองปีเลยค่ะ
โอ้สองปีเลยนะคะคุณผู้ชมเอ่อต้องบอกว่า Voluma Lifting นี่ก็อยู่ได้ยาวนานแล้วถ้าสมมติว่าคนบางคนบอกฉันทำ Voluma Lifting แล้วอยากจะทำเลเซอร์ร่วมด้วยนี่ได้ไหมคะ
ไม่มีปัญหาค่ะ เพราะว่าตัวตัวสารชิ้นนี้มันฉีดค่อนข้างลึกเลย ฉะนั้นเนี่ยเอ่อเลเซอร์ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ชั้นผิวผิวหนังแค่นั้น ฉะนั้นเนี่ยยังไงยังไงก็ไม่ถึงแน่นอนอยู่แล้ว
ค่ะ รวมถึงการนวดหน้าไหมคะ
เออไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น เพราะว่าให้เราลืมเอ่อฟิลเลอร์ไปเลย คุณสมบัติฟิลฟิลเลอร์ที่มีข้อห้ามใดๆก็ตามเนี่ย Voluma ไม่มี
อ๋อค่ะดังนั้นเมื่อฉีดแล้วหน้ายกกระชับทันทีสามารถไปนวดหน้าไปเลเซอร์ไปอะไรได้นะคะคุณผู้ชมแล้วมันมีผลข้างเคียงอะไรไหมคะเท่าที่พี่เจอมา
จริงๆแล้วมันไม่มีผลข้างเคียงเลยเพราะว่าสารสารชนิดนี้ทำทำออกมาเพื่อลดข้อบกพร่องต่างๆที่เกิดขึ้นในสมัยก่อนเพียงแต่ว่าควรฉีดกับแพทย์ที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเท่านั้นที่ทำเกี่ยวกับสาร
อืม
lifting ชนิดนี้
อ๋อแสดงว่าเขามีเทคนิคในการที่จะทำหัตถการอย่างนี้เฉพาะ
ถูกต้องค่ะก็ไม่ใช่แพทย์แพทย์ท่านท่านไหนก็ทำได้จะต้องเป็นเฉพาะเท่านั้น
อืม อืม อืมค่ะ เอ่อพี่หมอก้อยคะสำหรับการทำ Voluma Lifting เนี่ยข้อปฏิบัติหลังจากทำเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างคะ
จริงๆก็อาจจะมีแค่รูรูเข็มเล็กน้อยนั่นเองค่ะก็หลีกเลี่ยงการหลีกเลี่ยงน้ำสักยี่สิบสี่ชั่วโมงแรกแค่
อาบน้ำได้
อาบอาบน้ำได้ตามปกติค่ะ
อ๋อแต่แต่ไม่ให้โดนน้ำโดยตรงใช่ไหมคะเออแล้วก่อนหน้านั้นพี่หมอก้อยได้เล่าให้เราฟังกันนะคะคุณผู้ชมถึง
ใช่ค่ะ
Enerjet ซึ่งเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งที่ใช้ในการยกกระชับใบหน้าคราวนี้ Voluma Lifting เอ่ย Enerjet เอ่ยเนี่ยเขาต่างกันยังไงบ้างอะคะแล้วถ้าสมมุติเกิดแบบอุ๊ยฉันอยากยกกระชับสุดๆจะเอาสองอย่างเนี้ยมาใช้ร่วมกันได้ไหม
ค่ะจริงๆจะแนะนำให้คนไข้ช่วยๆกันเลยว่าควรใช้สอง สองอย่างร่วมๆกันเพราะหนึ่งก็คือโดยตัวเจ็ตเองเนี่ยตัว
เอาเหรอคะ
N N เองจะยิงขอบหน้าเพื่อดึงขอบข้างขึ้น
อืม
แต่อย่าลืมว่าด้านหน้าของเราเนี่ยมันมีความคล้อยฉะนั้นเนี่ยเราควรใช้แรงสองอย่างพยุงหน้าพร้อมๆกัน
อ๋อ คืออันนึงจะเป็นมิติที่เหมือนเป็นการดึงเหมือนขึงผ้าขึ้น
ใช่ค่ะ
อีกอันนึงคือช่วย volume
ช่วย lifting ตรงกลางหน้าใช่ค่ะ lifting ตรงกลางหน้าให้ดีขึ้น
อืม อ๋อ lifting อ๋อค่ะ แล้วมีลำดับไหมคะว่าควรจะทำอะไรก่อนหน้าหลังยังไงแล้วก็ระยะห่างยังไงบ้าง
ส่วนใหญ่คนไข้ที่นี่มักมักจะทำทำพร้อมๆกันเลย
หมายถึงวันเดียวกันทำได้ค่ะ
ใช่ค่ะจะจะดีกว่าเพราะการเสริมฤทธิ์ในทิศทางขึ้นเนี่ยถ้าเราเสริมฤทธิ์พร้อมๆกันเนี่ยจะมีแรงยกได้ค่อนข้างดีดีกว่าอย่างใดอย่างหนึ่ง
อ๋อ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจที่จะทำเนี่ยพี่หมอมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
เออแนะนำว่า เคสที่จะทำเนี่ยอยากให้มาพบแพทย์ก่อนดูหน้าคือ
อืมค่ะ
จะจะได้วินิจฉัยได้ว่าคนไข้ต้องต้องการอะไรเป็นหลักเพราะว่าบางทีถ้าคนไข้ต้องการมากมากเกินไปเกินกว่าที่วอลบอลมาลิฟติ้งจะทำได้เนี่ย
จริงจะทำได้อืมค่ะ
มันก็อาจจะยาก
อย่างเช่นถ้าคนไข้หย่อนคล้อยเหลือเกินแล้วบอกอุ๊ย Voluma Lifting ช่วยได้อันนี้ก็อาจจะไม่แน่ใช่ไหมคะที่แบบนี้
คืออาจจะได้ผลเท่าที่คนไข้ต้องการไม่ได้
อ๋อค่ะ
มากกว่าค่ะแต่แต่ว่าดีขึ้นแน่นอน
ค่ะโอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมก็ถือได้ว่า Voluma Lifting เนี่ยเป็นนวัตกรรมความสวยความงามอีกทางเลือกหนึ่งให้กับคุณผู้ชมได้ลองพิจารณากันดูเลยนะคะแต่ไม่ใช่แค่ดูดีภายนอกกันอย่างเดียวนะคะเราต้องดูดีจากภายในด้วยถึงจะได้เรียกว่าสวยหล่อและดูดีของจริงค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนฤชลคลินิกที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำรายการและที่สำคัญขาดไม่ได้เลยค่ะต้องขอขอบคุณแพทย์หญิงนฤชลเทียนศิวากุลที่มาเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญให้ความรู้และคำแนะนำดีๆกับรายการของเราในวันนี้ด้วยค่ะขอบคุณนะคะ และขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการน้ำมันพืชมรกตบริษัท บี เจ เอช Medical จำกัดบริษัทเมทโทนิกและแทมมารีนคลินิกค่ะ และอย่าลืมกลับมาเปิดโลกทัศน์และเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆกับสุขภาพในด้านการแพทย์ทางเลือกกับรายการ Discovery Health Tips ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง MCOT Family สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ